การนำ AI มาใช้กับภาคธุรกิจ จริง ๆ แล้วผมเชื่อเลยนะครับว่าคนที่ทำธุรกิจอยู่นะครับ ก็จะได้ยินคอนเทนต์ประเภทที่แบบว่า เอ๊ะ ใช้ AI ทำให้ทำคอนเทนต์ ใช้ AI ช่วยเขียนบท ใช้ AI ช่วยทำวิดีโอ แล้วทุกคนก็อาจจะสงสัยว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับการเพิ่มยอดขายขึ้นมาจริง ๆ นอกจากทำคอนเทนต์ ส่วนสำคัญจริง ๆ ที่จะช่วยเราในการที่จะตัดสินใจก็คือในส่วนของเขาเรียกว่า Data Analysis ก็คือการวิเคราะห์ ผมยกตัวอย่างง่าย ๆ นะครับว่าเวลาเราจะลง ad หรือลงโฆษณา มันจะมีช่องกลุ่มเป้าหมายต่างๆ ให้เราในการกรอกใช่ไหมครับ เราจะเป็นคนเลือกว่าลูกค้ากลุ่มไหน คือลูกค้าที่มีโอกาสจะซื้อ ซึ่งสิ่งเหล่านั้นแหละครับต้องใช้ข้อมูล AI พัฒนามาจาก Machine Learning คือการเรียนรู้ วันนี้นะครับจะยกตัวอย่างให้จับต้องได้ ผมได้ทำงานร่วมกับอาจารย์ที่สอนเกี่ยวกับ TSM TSM เนี่ยครับก็จะเป็นใบอนุญาตเหมือนกับผู้ประกอบอาชีพขับรถครับจะต้องมีซึ่งก็ได้รู้จักกับพี่คนนี้แล้วก็ได้ทำคอนเทนต์ร่วมกันกับพี่เขาโดยแบ่งช่องนะครับเป็น 2 ส่วน ช่องส่วนที่เป็น Official ที่จะซื้อคอนเทนต์และช่องที่ผมเอาไว้เก็บข้อมูลส่วนตัวเอาไว้ เพื่อที่จะได้รู้ข้อมูลที่เป็นออร์แกนิกนะครับว่าเอ๊ะ traffic เป็นยังไง และ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนื้อหาส่วนของ TSM นะครับอยู่ๆก็มีคนเข้ามาดูเยอะมากขึ้นเหมือนมีนัยสำคัญเลย วันนี้ก็เลยได้มีโอกาสนะครับคุยนะครับกับอาจารย์แจ็คอาจารย์แจ็คก็บอกว่าสาเหตุน่าจะมาจากวันที่ 1 มกราคม 2025 ใครไม่มีใบนี้จะถือว่าผิดกฎหมาย สิ่งที่ผมต้องการจะสื่อก็คือว่าผมเห็นความเปลี่ยนแปลงนี้มาช่วงประมาณ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมา และผมใช้เวลาอีกประมาณสัก 3 วันถึงจะได้คุยกับอาจารย์แจ็คสรุป ผมใช้เวลา 10 วันจะรู้ว่าตอนนี้นะคนเริ่มสนใจ TSM มากขึ้น ซึ่งในกรณีนี้สมมุติถ้าผมเป็นผู้ประกอบการ เท่ากับว่าผมรู้ตัวช้าไปค่อนข้างมากแล้ว คือผมแค่สงสัยแต่ว่าถ้า AI จะมาช่วยตรงไหนครับ AI เนี่ยครับจะลดระยะเวลาในการประมวลผลข้อมูลสั้นลง อย่างน้อยในกรณีนี้คู่แข่งคุณเพิ่งสังเกต แต่ AI สามารถดึงข้อมูลได้เลย และข้อมูลมาจากไหน เช่นกันครับ เวลาเราจะหาข้อมูลตอนนี้ทุกคนหาที่ไหนครับ ที่ Google เนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ChatGPT Gemini Bard ทุกคนก็ดึงข้อมูลจากSearch Engine ทั้งหมด คนอยู่ที่ไหน AI ก็จะตามไปเก็บข้อมูลที่นั่น ในอนาคตนะครับ จะมีในส่วนของที่เราเรียกว่า Social Commerce จะสามารถนะครับดึงข้อมูลตัวโฆษณาเราสนใจแล้ว ad มาให้ ตอนนี้ที่มีเรื่องฟ้องร้องกันอยู่ที่เขาบอกว่าเวลาเราพูดอะไรไปบางที Facebook จับข้อมูลเสียงเราไปแล้วยิงโฆษณามา เพื่อนๆลองทำดูก็ได้นะครับว่าถ้าเกิดเราเปิดใช้ Siri นะครับมันจะเป็นเหมือนกับการอนุญาตทาง Siri เก็บข้อมูลเสียงไปได้ซึ่งข้อมูลเหล่านั้นแหละครับผมมันก็จะโยงไปเวลาเราพูดหรือเราวางโทรศัพท์เอาไว้แล้วเราพูดเกี่ยวกับวันนี้หิวจังหรือว่าเอ๊ะกำลังคิดว่าจะซื้อบ้านใหม่อะลองดูนะครับว่า ad Facebook ของเราจะเปลี่ยนไป ลองค่อยๆสังเกตดูว่าตัวโทรศัพท์เราแหละครับมันมีตัวจับพฤติกรรมเราไว้อยู่ แต่คำถามคือมันอันตรายไหมผมก็ต้องบอกว่า จริงๆ แล้วในเทคโนโลยีเหล่านี้มันก็ช่วยให้เราสบายมากขึ้น หรือถ้าเกิดเราต้องการจะ private มาก ผมก็เห็นเพื่อนผมที่ต้องการจะ private มากปิดหมดทุกอย่างบางทีชีวิตมันก็ไม่ได้ง่ายอะไรกันนั้นแต่ถ้าโอเคถึงจุดหนึ่งที่เราจะต้องการความ privacy หมายถึงว่าความเป็นส่วนตัวมากขึ้นโอเคอันนั้นก็เข้าใจได้แต่ณตอนนี้ผมเชื่อว่าการที่ข้อมูลของผมดึงออกไปแล้วก็มี ad ที่ตอบสนองผมมองว่าในฐานะนักการตลาดนะครับผมก็ดูถึงความเปลี่ยนแปลงแล้วมันก็เป็นไปได้อย่างเงี้ยผมยกตัวอย่างให้มันชัดเจนเลยใช่ไหมครับว่า เวลาคุณคิดจะทำอะไรนะครับคุณสามารถใช้ Chat GPT หรือตัว AI ฟรีแล้วถามได้เลยว่ากลุ่มคนที่สนใจกลุ่มนี้มีลักษณะเป็นไงคือลองหัดถามโดยที่ไม่ต้องไปพึ่งพา prompt ก่อนก็ได้ครับ prompt คืออะไรโอเคไปต่อ prompt คือชุดคำสั่งซึ่งโอเคในกรณีแรกๆเราอาจจะซื้อมานะครับมันจะมีขายหรือมีแจกฟรีอยู่แล้วแล้ว prompt ไม่ใช่โค้ดนะครับไม่ได้เขียนโค้ด prompt จะเป็นวิธีการบอกเช่นมันจะมีประเด็นว่าถ้าคุณอยากจะ ทำสิ่งนี้คุณต้องสั่งแบบนี้1 2 3เหมือนกับฝึกสื่อสารให้รู้เรื่องพูดจับประเด็นแต่ถ้าเกิดใครที่เป็นคนที่มีความสามารถพูดเป็นประเด็นได้อยู่แล้วครับ ก็สามารถพิมพ์ prompt ได้ prompt คือชุดคำสั่งและสิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งนะครับที่อาจจะไปใช้ได้ถ้ายังไม่มีไอเดียอะไรนะครับ เวลาเราแปลภาษานะครับ รูปประโยคของ ChatGPT นะครับจะดีกว่าการใช้ Google Translate อันนี้คือถ้าไม่รู้จะทำอะไรนะครับเพราะผมเคยลองแล้วนะครับเอาเนื้อหาอันเดียวกันใส่ไปใน Google Translate ปุ๊บนะครับแล้วหรืออีกอันนึงเอาไปใส่ใน ChatGPT แม้จะเป็นเวอร์ชัน 3.5 ที่เป็นตัวฟรีนะครับก็ยังแปลได้ดีกว่า Google Translate ในตอนนี้ด้วยนะฉะนั้นหลายๆคนที่สงสัยว่านอกจาก AI ที่โฆษณากันว่าสามารถเขียนบทสร้างนิทานทำรูปขายอะไรต่างๆแล้วในเชิงธุรกิจมันช่วยได้ยังไงนอกจากสร้างคอนเทนต์มันจะช่วยในการรวบรวมกลุ่มเป้าหมายนั่นหมายความว่ามันไม่ได้ฉลาดที่สุดนะครับมันคือ Machine Learning เราต้องให้โจทย์มันว่าเราอยากจะรู้ว่าตอนนี้คนวัยเกษียณชอบอะไรอะไรเงี้ยตั้งคำถามประมาณนี้เกี่ยวกับกลุ่มเป้าหมายครับมันจะมีข้อมูลเข้ามาให้เรารวบรวมมาให้แล้วเราก็ใช้ข้อมูลนั้นในการตัดสินใจนี่แหละครับเขาเรียกว่า อะไรครับ AI นะครับ for business ก็คือว่าใช้ในการประมวลผลข้อมูลที่เร็วขึ้นเพราะเมื่อเรารู้กลุ่มเป้าหมายได้เร็วขึ้นเราเริ่มอะไรก่อนจะมีแกประหว่างคนที่จะตามมามันไม่มีธุรกิจไหนที่จะทำแล้วอยู่นานเมื่อทำแล้วดีมันจะมีผู้ตามและคู่แข่งเข้ามาฉะนั้นการที่มี AI อะครับมันทำให้เรานะครับขยับตัวได้เร็วกว่าคู่แข่งนี่คืออธิบายแบบให้สั้นๆและเข้าใจง่ายนะครับ